ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้น ประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะ วันนี้เราจะมาเข้าสู่บทเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของ ตัวประกอบของจำนวนนับนะคะค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาดูว่า ตัวประกอบของจำนวนนับคืออะไรนะคะเรามาดูสถานการณ์นี้ก่อนนะคะ สถานการณ์นี้บอกว่า ขุนมีลูกอม 6 เม็ดนะคะ ต้องการจัดลูกอมเป็นกอง กองละเท่าๆกัน ขุนจัดลูกอมได้กองละกี่เม็ด สถานการณ์นี้นะคะ ก็จะคล้ายๆกับสถานการณ์ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ถ้าเราอยากจะจัด สิ่งของหรืออะไรให้เป็นกองกองละเท่าๆกันนะคะ นี่คือเงื่อนไข นะคะ เราจะมีวิธีการจัดได้ยังไง เราลองมาดูนะคะว่าเรามีลูกอมอยู่ 6 เม็ด เพราะฉะนั้น มันก็จะมีอยู่หลายแบบที่เราจะสามารถจัดลูกอมได้นะคะ แบบที่ 1 เราก็ลองนำมาจัดได้ 1 กอง นะคะ จัดลูกอม กองละ 1 เม็ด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 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจัดลูกอมกองละ 1 เม็ด เราก็นำ ทั้งหมดลูกอมทั้งหมดของเรามี 6 ใช่ไหมคะ เราก็จะมาหาร 1 ก็จะได้ 6 กองนะคะ ลูกอม 6 เม็ดจัดได้ 6 กอง ง่ายที่สุดเลยนะคะ วิธีนี้ แบบที่2ถ้าจัดกองละ 2 เม็ดล่ะ เห็นไหมคะ ลูกอม 2 เม็ดเราไว้ 1 กอง อีก 2 เม็ดก็เอาไว้ 1 กอง อีก 2 เม็ดก็เอาไว้ 1 กอง จากรูปภาพจะเห็นได้ชัดเจนมากเลยค่ะ ว่าเราจัดลูกอมได้ 3 กองนะคะ ก็คือนำ6ลูกอมทั้งหมด 6 มาหารกองละ 2 เม็ดก็คือ 6 หาร 2 ก็จะได้ 3 กองนะคะ นี่คือแบบที่ 2 ใช่ไหมคะหรือเราจะไม่จัดแบบนี้ เราจัดกองละ 3 เม็ด กองละ 3 เม็ดค่ะ เห็นไหมคะ นำลูกอม 3 เม็ดมาจัดไว้ 1 กอง ได้ทั้งหมดกี่กองคะ ได้ทั้งหมดอยู่ 2 กองนะคะ เราหาได้มาจากการเอาที่ 6 มาหารด้วย 3 ก็จะได้ 2 กองอย่างนี้เลย นะคะ นี่คือแบบที่ 3หรืออีกแบบหนึ่ง เราจัด กองละ 6 เม็ด นะคะ 1 กองเลย เพราะฉะนั้น 6 หาร 6 ก็ได้ 1 ดังนั้นวิธีการทั้งหมดก็จะมีทั้งหมดอยู่ 4 แบบด้วยกัน เหล่านี้นะคะคือการที่เราแยก 6 ออกมาได้ทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ใช่ไหมคะเราจะเรียก วิธีการนี้ก็คือตัวประกอบของจำนวนนับ นะคะซึ่งเมื่อเราย้อนไปดูแล้วตัวประกอบของ 6 ก็คือ 1 2 3 และ 6 นั่นก็คือตัวประกอบของจำนวนนับใดหมายถึง จำนวนนับที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัว นะคะอย่างเช่น 6 ที่เราทำเมื่อกี้ 1 เป็นตัวประกอบของจำนวนนับ 6 เพราะว่า 1 หาร 6 ได้ลงตัวนะคะ 2 3 และ 6 ก็หาร 6 ได้ลงตัวเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นวิธีการที่เราจะหาตัวประกอบของจำนวนนับก็คือมาจากการหารนั่นเองเรามาดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างที่ 1 ให้นักเรียนหาตัวประกอบทั้งหมดของ 12 ดังนั้นเราก็จะหาจำนวนทุกจำนวนที่มาหาร 12 ได้ลงตัวนะคะจำนวนที่มาหารได้ 12 ได้ลงตัวก็คือจำนวนอะไรบ้างคะ 1 แน่นอนเลย 1 หารจำนวนทุกจำนวนได้ลงตัวนะคะ 12 หาร 1 ได้ 12 2 หาร 12 ได้ลงตัวค่ะดังนั้น 12 หาร 2 ได้ 6 3 หาร 12 ได้ลงตัวใช่ไหมคะ 12 หาร 3 ก็ได้ 4 ต่อไป 4 หาร 12 ได้ลงตัวค่ะ 4 หาร 12 ก็ได้ 12 หาร 4 นะคะก็ได้ 3 จาก 4 5 หารได้ไหมคะไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น 6 6 ต่อไปจำนวน 6 6 หาร 12 ได้ลงตัวค่ะก็คือได้ 2 นะคะและ 12 หาร 12 ได้ลงตัวคือ 1 เราหาจำนวนที่ นำมาหารได้ยังไงคะ 1 เราจะรู้ได้ไงคะว่า 1 2 3 4 6 และ 12 เราจะนำมาหารข้อสังเกตง่ายๆค่ะ เราหาก่อน ว่า 12 อะไรคูณกันได้บ้าง นะคะ 12 เกิดจากการ1คูณ12 และ 12 ก็เกิดจากการที่นำ2คูณ6และ3คูณ4จะสังเกตนะคะวิธีการสังเกตนักเรียนดูตรงนี้นะคะ1คูณ12ได้12 2คูณ6ได้12 3คูณ4ได้12มันจะวนกลับมาที่เดิมค่ะจากตัวเลข1 2 3 3แล้วก็4ใช่ไหมคะก็จะได้4แล้วก็6กับ12ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ12ก็จะได้แก่1 2 3 4 6 และ 12 นี่คือตัวประกอบของ 12 ค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 นะคะ ตัวประกอบทั้งหมดของ 42 เราหาได้มาจากอะไรบ้างคะ อันดับแรกเลยค่ะ เรามาหาตัวที่มาคูณกันได้ 42 ก่อน ก็คือ 1 กับ 42 แน่นอนค่ะ เป็นจำนวนคู่นำ2มาคูณได้ 2 คูณ 21 3 คูณ 14 แล้วก็ 6 คูณด้วย 7 6 7 42 ใช่ไหมคะ ถัดจากเลข 7 ถัดจากเลข 7 ไป มีไหมคะ 8 คูณอะไรได้ 10 42 ไม่มีใช่ไหมคะ ก็จะถัดขึ้นไป ดังนั้นมันก็จะวนกลับมาค่ะ มันก็จะเป็น 1 2 3 6 7 14 21 และ 42 ถ้าเรานำจำนวนเหล่านี้มาหารด้วย 42 จะลงตัวค่ะ เห็นไหมคะว่า 42 หาร 1 ได้ 42 42 หาร 2 ได้ 21 42 หาร 3 ได้ 14 42 หาร 6 ได้ 7 42 หาร 7 ได้ 6 42 หาร 14 ได้ 3 42 หาร 21 ได้ 2 และ 42 หาร 42 ได้ 1 ค่ะ มันก็จะเริ่มวนเห็นไหมคะนักเรียนสังเกตนะคะ เมื่อเรานำ 1 2 3 6 มาหาร 42 หาร 6 ได้ 7 ก็มันเริ่มที่เลข 7 เมื่อเรานำเลข 7 วนเราก็สามารถนำทุกจำนวนเหล่านี้มาเป็นตัวประกอบได้นะคะ มันก็จะเหมือนวนกันไปได้แล้วนะคะ ดังนั้นตัวประกอบทั้งหมดของ 42 ก็ได้แก่ 1 2 3 6 7 14 21 และ 42 นะคะ มีทั้งหมดนี้นะคะ ดังนั้นพื้นฐานของการหาตัวประกอบทั้งหมดเราเริ่มจากการคูณนะคะ เมื่อได้เห็นตัวอย่างอย่างนี้แล้ว นักเรียนลองไปทำแบบฝึกหัดที่ 1 ดูนะคะ หาตัวประกอบหาได้จากการนำจำนวนเหล่านั้นมาคูณก่อนนะคะ แล้วลองแยกลองหาตัวประกอบดูนะคะสำหรับบทเรียนนี้ก็ขอให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ 1 มานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ